อย่างบางโรงงานเนี่ยที่เขามาให้ผมทำเนี่ยเป็นโรงงานผลิตไอศครีมนะครับก็ไปช่วยลดพลังงานในเรื่องของ ห้องแช่แข็งนะครับซึ่ง ผมก็สามารถช่วยเขาลดพลังงานลงไปได้ประมาณ 8%
ครับ
นะครับจากที่เขาตั้งหวังว่าเขาต้องการประมาณสัก 2% ผมก็พาให้เขาลดไปได้ประมาณสัก 8% ถามว่า 8% เป็นเงินเท่าไหร่ก็10,000 กว่าบาทต่อเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเขาก็ได้เงินกลับมา เป็นแสน
ครับ
ซึ่งเขาก็จ่ายค่าที่ปรึกษาตรงเนี้ยมาให้กับทางสถาบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นบาท
ครับ
นะครับซึ่ง สุดท้ายแล้วไม่ถึงปีมันก็คืนทุน
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือมันยั่งยืนกว่า
ฮะ
เพราะเขาได้รู้แล้วว่าตอนนี้กระบวนการเขามันเป็นยังไง
ครับ
เขาก็สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้นะครับ
นะฮะซึ่งในส่วนของสถาบันมาตรวิทยาก็พร้อมที่จะไปถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้นะฮะให้กับ
ครับผม
นะฮะโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆแล้วก็ภาคส่วนอุตสาหกรรมด้วยนะฮะก็เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับความคุ้มค่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปนะยังสถานประกอบการแต่ละแห่งที่เขาไว้วางใจสำหรับในส่วนของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติหรือว่ามว.แห่งนี้นะฮะทีนี้มองว่าสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะฮะที่จะนำมาใช้สำหรับตัวนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยคิดว่าเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
ทุกโรงงาน
ครับ
พูดอย่างนี้เลยว่า
มีความจำเป็นทุกโรงงานเลยใช่ไหมฮะ
ทุกโรงงานเลย ทุกโรงงานที่มีอยู่ในประเทศไทยที่ต้องการจะพัฒนาระบบการวัดหรือระบบการผลิตของตัวเองสามารถเข้าร่วมโครงการในลักษณะนี้ได้หมดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างถ้าเป็นในส่วนที่ทางด้านที่ผมดูอยู่เนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็จะเกี่ยวกับทางด้านอุณหภูมิเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะผลิตอะไรที่ต้องใช้อุณหภูมิ
อืม
เราก็สามารถช่วยคุณได้หมดไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมแช่แข็งอาหารอุตสาหกรรมอาหารสำเร็จรูป
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมพลาสติก
อืม
อุตสาหกรรมยางนะครับอุตสาหกรรมผลิตซีเมนต์อุตสาหกรรมผลิตเหล็กหรืออุตสาหกรรมผลิตแก้วอันนี้ได้หมดครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ
อันไหนที่ใช้พลังงานเนี่ย เราสามารถช่วยได้หมดนะครับ
ฮะ หลังจากนี้ต่อไปจะมีการปรับปรุงหรือพัฒนาสำหรับนวัตกรรมตัวนี้ยังไงต่อไปไหมครับหรือว่ายังจะยกระดับเพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปกว่าเดิมฮะ
ก็แน่นอนครับก็สิ่งที่มันจะต้องยกระดับในตรงนี้ขึ้นไปก็คือว่ามันก็จะต้องหนึ่งก็ต้องเป็นตัวผู้ปฏิบัติงานเองนั่นแหละก็คือตัวทางนักมาตรวิทยานะครับ
ครับ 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 ครับ
อาจจะไม่ใช่เฉพาะผมนะอาจจะเป็นคนอื่นท่านอื่นที่มีประสบการณ์ในด้านนั้นๆนะครับก็จะต้องมีการพัฒนาองค์ความรู้ซึ่งเราเองเนี่ยนะครับสถาบันมาตรเองเนี่ยพนักงานก็จะมีการพัฒนาองค์ความรู้ทางด้านการวัดเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราก็คงจะต้องมีการจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับที่ให้มันเหมาะสมนะฮะเหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละโรงงานนะผมยกตัวอย่างเช่น โรงงานแรกที่ผมไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราลงทุนเราเริ่มจาก สิ่งที่เรามี
ครั
นะครับสิ่งที่เรามีตอนนั้นเราก็มี Data Logger ที่ต้องต่อสายฮะเป็นสายยาวๆเข้าไป
ครับ
นะครับซึ่ง เราก็ต้องไปวัดอุณหภูมิของตู้แช่ใช่ไหมครับมันก็อาจจะยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับแต่โอเคมันยังพอวัดได้
ครับ
นะครับเราก็มองว่าโอเคตรงนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่ง เมื่อเรามีโอกาสนะที่เราจะของงบประมาณได้เราจะพัฒนาเครื่องมือได้เราก็พัฒนาเครื่องมือของเราขึ้นมาใหม่
ครับ
นะ จัดหาเครื่องมือใหม่ที่ต่อไปเนี่ยจะสามารถวัดอุณหภูมิได้โดย เป็นระบบไร้สาย
อืม
นะครับและเก็บข้อมูลไว้เป็น Data Logger แบบไร้สาย
ครับ
นะซึ่งอันนี้ก็จะสะดวกเพราะว่าเวลาเราไปทำงานปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเอาตัว Data Logger แบบไร้สายเนี่ยเข้าไปติดตั้งยังจุดต่างๆนะฮะของตู้แช่ได้ของห้องแช่แข็งได้ซึ่ง
ครับ
บางครั้งบอกเฮ้ยตู้แช่เราก็มองว่ามันเล็กใช่ไหมแต่จริงๆถ้าเราคิดว่ามันคือห้องแช่แข็ง
ครับ
อย่างเช่นที่ผมเคยไปทำเนี่ยมีอยู่ห้องหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นห้องแช่แข็ง 1,000 ตันนั่นหมายถึงว่าสินค้า 1,000 ตันถูกแช่แข็งไว้ในห้องนี้
ครับ
ห้องนี้ก็จะใหญ่มากก็ประมาณตึก3ชั้น4ชั้นนะครับ
ครับ
กว้างมากด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ Data Logger แบบที่มีสายเหมือนแต่ก่อนที่เราเคยมีเนี่ยก็คิดว่าคงทำตรงนี้ให้เขาไม่ได้นะเราก็ต้องพัฒนาเครื่องมือเราขึ้นไปเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าจะถามว่าพัฒนาอะไรก็เราก็ต้องพัฒนาทั้งตัวเราเองในองค์ความรู้แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะนำไปใช้ให้มันเหมาะกับงานให้มากยิ่งขึ้น
ครับ
ในส่วนนั้นครับ
ถามนิดนึงครับสำหรับตัวนวัตกรรมตัวนี้ดร.นฤดมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคิดค้นพัฒนาเองท่านเดียวหรือว่ามีทีมงานนักวิจัยท่านอื่นๆที่มีส่วนร่วมในการช่วยคิดค้นสำหรับนวัตกรรมตัวนี้ครับ
จริงๆ คำถามนี้นะครับก็คือ
ครับ
มันก็คงต้องย้อนกลับไปไกลนิดนึงนะครับ
ฮะ
ก็คือว่าจริงๆการที่ผมเกิดจะทำสิ่งนี้หรือ นวัตกรรมแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันเกิดจากการที่ผมได้มีโอกาสได้ไปสำรวจความต้องการของภาคอุตสาหกรรม
ครับ
เมื่อประมาณสัก4ปี5ปีที่แล้วนะครับก็เมื่อเราไปสำรวจหรือไปดูความต้องการของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมเราเนี่ยยังขาดองค์ความรู้ยังขาดการจัดการเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยหรือรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ เอาผลการสอบเทียบเนี่ยไปใช้เนี่ยที่ยังไม่ดีพอ
ครับ
นะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยเข้ามาคิดว่าโอเคผมอยากจะทำโครงการนะขึ้นมาสักโครงการหนึ่งที่ตัวชี้วัดในการวัดผลเนี่ยคือ ลดพลังงานหรือลดของเสียเขาได้เลย
ครับ
นะครับซึ่งตอนแรกๆเองเนี่ย ก็จะมีเสียงแบบ คัดค้านหรืออาจจะเกิดความสงสัยหรือไม่เห็นด้วยนะครับว่า
<chuckles> ฮะ
เอ๊ะมันจะทำได้จริงเหรอ
ครับ
เฮ้ยมันจะเป็นจริงไปได้ไหม มันจะเป็นแค่นามธรรมไหม
ครับ
หรือบางคนก็พูดถึงขั้นประมาณว่า โหจะตั้ง KPI กันแบบนี้เนี่ย คิดว่ามันจะได้เหรอมันจะสำเร็จเหรอ
ครับ
แต่ เราก็ต้องการพิสูจน์นะครับว่า สิ่งที่เราคิดอ่ะ มันถูกต้องผมเป็นนักวิทยาศาสตร์
อืม
นะครับพอ นักวิทยาศาสตร์เนี่ย เมื่อมีข้อสงสัยเราก็ต้องตั้งสมมติฐาน
ครับ
และผมก็จะพิสูจน์สมมติฐานของผม ซึ่งเมื่อผมได้มีโอกาสพิสูจน์สมมติฐานผม ก็ในช่วงแรกก็มีทีมงานนะครับ
ครับ
ก็ไปช่วยกันทำนะครับ อยู่สัก2คนนะครับ
อืม
ก็ช่วยกันดำเนินโครงการแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ
นะครับ แต่ตอนหลังๆเนี่ยก็คือว่า อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราก็ อาจจะด้วยภาระหน้าที่หรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ทีมงานก็อาจจะไม่ค่อย available แล้ว <laughs> เราก็
ครับ
บางครั้งเราก็ต้องไปคนเดียว แต่
ครับ
การที่เราไปคนเดียวก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีทีมงานนะ
ครับ
ทีมงานก็คือคนที่เราไป educate เขานั่นแหละ
อืม
เขาก็กลับมาเป็นทีมงานของเรา
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ที่มาที่ไปนะครับ
ครับ
ก็ของแนวคิดในส่วนนี้ครับ